คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดจากรถใหม่กว่า 300,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นระบบแบบเซ็นทรัลล็อกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะคะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าพร้อมกับเบรก ABS มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail นะคะ 2,500 ซีซี 163 แรงม้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดียวเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับมุกห่างหายจากปีใหม่มานานนะคะ วันนี้มุกเอารถกระบะแคปมาแนะนำคุณผู้ชมอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เลย NISSAN NP300 นะคะ 2.5e เกียร์ธรรมดาปี 2019 คันนี้ได้สีบรอนซ์สวยๆ แบบนี้เลยเนียบๆแบบนี้เพิ่งล้างมาให้เรียบร้อยให้คุณผู้ชมดูเลยว่ามันเงามากจริงๆนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดจากรถใหม่กว่า 300,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ใครได้คันนี้ไปใช้นะคะ ประหยัดทั้งเงินนะคะ ประหยัดจากรถใหม่ไปกว่า 300,000 นี่ประหยัดจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำมันช่วงล่างเกียร์ต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ โอเค คันนี้เดี๋ยวเราดูรอบๆคันไปเลยเนาะ ด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมเนาะ ตาไฟยังใสปิ๊งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตาไฟยังใสเลยนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นตัว E นะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ว่าคุณผู้ชมหรือว่าลูกค้านะคะ สามารถไปติดเพิ่มเติมเองได้นะคะคันนี้ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันเลยนะคะ กระจกนะคะจะเป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ แล้วก็นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนของยางบ้างนะคะ ยางคันนี้นะคะนี่เป็น 245 นะคะ R16 นะคะ รุ่นนี้เนาะ ดูได้เลย โอเค เดี๋ยวเราดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่า มา ภายในนะคะ แคปเปิดง่ายมากคันนี้ นี่ กว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้รับประกันความเดิมนะคะน็อตไม่เคยขยับสักชิ้นนะคะ ไม่มีจมน้ำน้ำท่วมแน่นอน เดี๋ยวเราดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันดูหน่อย นี่เลย เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ยังสวยๆเนียบๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันได้เลยนะคะว่าเดิมๆนะคะคันนี้ เบาะผ้าเป็นภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีเบจนะคะ แคปด้านหลังเป็นหนังนะคะ ตรงนี้ สีแบบคลีนๆนะคะ สีเบจนะคะ ดูสบายตานะคะ ห้องโดยสาร โอเค ดูตรงแผงประตูกันดีกว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นกำมะหยี่นะคะ ตรงแผงประตูนะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นพลาสติกนะคะ จะสลับสีการเล่นลวดลายนิดหน่อยนะคะ ดูแบบว่าไม่คลีนจนเกินไปมีสีอื่นมาตัดกันด้วยเนาะ โอเค ดูรอบๆคันกันหน่อยนะคะ คันนี้เนาะ ไฟด้านท้ายไฟเลี้ยวต่างๆนะคะ ไฟเบรกยังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็อีกอย่างคันนี้นะคะ เราติดกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากลูกค้าเก่านะคะ ปกติจะไม่มีนะคะ แต่ว่าติดมาให้เพิ่มแล้วนะ โลโก้อะไรยังอยู่ครบนะคะ นี่นิสสันตัว E นะคะ นี่ดูได้เลยเดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูก่อน <coughs> นี่แม็กไลเนอร์นะคะ ยังแบบไม่ได้ขนบรรทุกหนักนะคะ ยังใช้งานได้นะคะ นี่ ไม่ค่อยมีรอยอะไรเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวตอนลูกค้านำรถคันนี้ออกไปเราจะทำความสะอาดขัดล้างขัดสีขัดตาไฟให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เช็ค 30 รายการให้ด้วยนะคะ เอาแบบใช้งานอีกได้ยาวๆไม่ต้องห่วงกันไปเลยเนาะ นี่ดูรอบๆคันนะคะ นี่ เดี๋ยวดูพวกเม็ดอาร์คฝั่งตรงนี้บ้างนะคะ ยังอยู่แบบเดิมๆนะคะ นี่ดูเลย มามีเบ้ารองมือมาให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าแบบว่ามีแบบเราเปิดประตูเนาะเล็บเราอาจจะไปข่วนนะคะอันนี้ติดมาให้แล้วเนาะ เดี๋ยวดูภายในดูเลขไมล์กันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่เท่าไหร่ โอเค คันนี้รถปี 2019 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 117,792 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าใช้งานไม่มากไม่น้อยเกินไปเนาะ นี่ดูในส่วนของแผงคอนโซลนะคะ นี่ติดมาให้ <laughs> แล้วเรียบร้อยนะคะ เผื่อแบบรถมีรอยอะไรต่างๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย นี่ ในส่วนของเกียร์นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ ตรงหัวเกียร์นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เขาเปลี่ยนมาเป็นแบบไทเทเนียมให้นะคะ ก็จะจับง่ายหน่อยนะคะคันนี้เนาะ พวกที่วางแก้วนะคะ ก็จะมีที่ตรงกลางนะคะ หรือว่าตรงแผงประตูก็มีที่วางแก้วเหมือนกันเนาะนี่ พวกวิทยุนะคะ ก็เปิดจากตรงนี้ได้เลยเนาะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ เพิ่มเสียงก็หมุนเอา ลดเสียงก็ลดเอานะคะ ก็หมุนลงแบบนี้ โอเค ปิดก็กดปิดได้เลยนะคะ ระบบแอร์ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะ ใช้มือหมุนเอานะคะ นี่เลย ก็เก็บของมีเก็บของแบบจุกจิกนิดหน่อยนะคะ เก็บได้แบบจุกจิกนะคะ ใครแบบอยากวางแบบกำไลแหวนอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ ที่บังแดดมีให้มาเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีกระจกมาให้นะคะ นี่ ในส่วนของกระจกในด้านนี้นะคะ เป็นแบบออโต้มาให้นะคะ ก็เป็นระบบแบบ central lock มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะคะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าพร้อมกับเบรก ABS มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูในส่วนของภายในเลขไมล์กันแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง เปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันไปเลย โอเค คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะคะ 2,500 ซีซี 163 แรงม้านะคะ ต้องบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะคะของคนขับนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันเรื่องบรรทุกของก็บรรทุกได้แข็งแรงนะคะ ช่วงล่างเกียร์ต่างๆ ยังใช้งานได้ปกติเนาะนี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ พวกเม็ดอาร์คนะคะต่างๆนะคะ น็อตต่างๆนะคะยังอยู่ครบนะคะ แก้มข้างเดิมๆเครื่องเดิมๆนะคะคันนี้เนาะเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ รับประกันความเดิมเลยทีเดียวนะคะ สวยขนาดนี้ราคาเท่าไหร่น้องมุกต้องบอกว่า ลดจากรถใหม่ไป 300,000 กว่าบาทอย่างที่บอกในต้นคลิปนะคะ รถใหม่ตอนเปิดตัวนี่อยู่ประมาณ 669,000 บาทนะคะ แต่วันนี้มุกขาย 359,000 บาท 359,000 บาท เอาไปเลยกระบะแคปนิสสันนาวาร่านะคะ ปี 2019 ไม่110,000 ต้นๆนะคะ สวยเดิมๆแบบนี้เม็ดองเม็ดอาร์นะคะ อยู่แบบครบนะคะน็อตไม่เคยขยับรถมือเดียวนะคะ ภายในสีเบจเป็นเบาะกำมะหยี่ด้วยนะคะ ใช้งานน้อยดูแลรักษาดีมากนะคะ คันนี้เอาไปเลย 359,000 บาท ผ่อนประมาณ 6,500 บาท 84 งวดผ่อนกันไปยาวๆเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมุกได้ที่เบอร์ 0626429451 0626429451 เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ